สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 17 มกราคม 2023 กัน เมื่อวานนี้นะครับ ตลาดสหรัฐปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆตลาดไปเปิดดูได้ ราคานั้นเทรดอยู่ใน range ค่อนข้างแคบมากๆ แล้วบางตลาดนะครับ เราก็จะไม่นับ price action ของเมื่อวานนี้ด้วยในการวิเคราะห์สำหรับยูโรนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ยังอยู่ใน bullish structure ทั้ง daily และ weekly นะครับ ยังคงเป็น one time frame up ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย area สำคัญของยูโรด้านล่างนะครับ นั่นก็คือที่ initial support เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยตลาดนั้นจะเบรกลงมาใต้ low ของเมื่อวานได้ แต่ยังถือว่า bullish structure ยังไม่เสียนะครับ เพราะอย่างที่บอก price action ของเมื่อวานนี้เราอาจจะไม่นับ ซึ่งถ้าหากว่า buyer สามารถ hold ราคาไว้เหนือ initial support ได้เนี่ยก็โอเค เราน่าจะเห็นราคานั้นกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่โอกาสที่จะ break high ของเมื่อวานหรือว่า initial resistance zone เนี่ยก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อย ในขณะที่ถ้าราคานั้นไม่ลงมาสู่ initial support เนี่ย โอกาสที่จะ break high ของเมื่อวานนี้ก็น่าจะมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะค่อยๆ expand range ขึ้นไปสู่ larger time frame resistance zone ได้ที่ resistance zone นี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro สำหรับ Pound Dollar นะครับ อย่างที่บอกเมื่อวานนี้นั่นก็คือการ break out เนี่ย หรือแม้แต่ break down ด้วย มันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับในตลาด ซึ่งถ้าหากว่าราคานั้นเบรกแต่เบรกในช่วงที่ไม่เหมาะสม เมื่อวานนี้เนี่ยมันเบรกในช่วง Asia Session โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเบรกในวันที่ตลาดสหรัฐปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรดเดอร์หลักเขาไม่อยู่ในตลาด การเบรกจึงมีข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์หลักๆ เหตุการณ์สำคัญในตลาดนั้น ถ้ามันจะเกิดขึ้น มันมักจะเกิดขึ้น ตอนที่ผู้เล่นหลักนั้นอยู่ในตลาดแบบครบถ้วนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็อย่างที่เห็นเบรกขึ้นไปก็จริง แต่ราคากลับเข้ามาอยู่ใน balancing เดิมนะครับ โอเค ยังไงก็ตามนะครับ ตลาดยังอยู่ใน bullish structure ใน daily time frame อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย area สำคัญด้านล่างก็คือที่ initial support หรือว่า low ของวันศุกร์ตราบใดที่ราคานั้นยังโฮอยู่เหนือ initial support เนี่ย ยังมีโอกาสที่ buyer อาจจะพยายามเอาราคานั้น break out อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า hold แล้วสามารถ break out ขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ โอกาสก็จะสูงนะครับในการที่จะขึ้นไปทำ new high และ expand range ขึ้นสู่ weekly balance high แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support นั่นจะเป็น warning sign สำหรับ buyer นะครับ เพราะสถานการณ์อาจจะ develop ไปสู่ fail breakout pattern ได้ ซึ่ง fail breakout pattern เป็น bearish pattern โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ support zone 20857 ถึง 21112 นะครับ นั่นจะเป็นตัว confirm ว่าเราอาจจะกำลังเทรดอยู่ใน fail breakout pattern นะครับ นี่คือ pound dollar ทองคำนะครับ จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคานั้นขึ้นไปทำ new high ได้ แต่พอเข้าสู่ช่วงตลาดสหรัฐ ซึ่งตลาดสหรัฐปิด ปรากฏว่าราคานั้น pull back กลับลงมาค่อนข้างชัดเจนอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่า area แถวนี้เป็น area สำคัญเป็น larger time frame resistance เพราะฉะนั้นการที่ราคานั้นขึ้นไปถึงใกล้ๆกับ larger time frame resistance แล้ว pull back เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้นะครับในช่วง Asia Session เนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าราคานั้น break low ของเมื่อวานลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันปกติเราอาจจะบอกว่า bullish structure เสียไปแล้ว แต่เมื่อวานนี้นะครับผู้เล่นหลักไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะยกประโยชน์ให้ buyer ไว้ก่อนนะครับว่า bullish structure นั้นยังไม่เสีย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่า buyer ยังคง control market ใน short term อยู่เนี่ย เราก็จำเป็นที่ต้องเห็น buyer นั้น hold ราคาเอาไว้ได้เหนือ initial support นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถทำได้เนี่ย ก็มีสิทธิ์สูงที่จะกลับขึ้นไป test larger time frame resistance แต่ตราบใดที่ราคาไม่ break larger time frame resistance ขึ้นด้านบน seller สามารถกลับเข้ามา active ได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าการ buy แถวนี้เป็นการ buy ที่ค่อนข้าง aggressive นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างสูงแล้วก็ play defense ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support ก็จะเท่ากับว่า bullish structure จบลงแล้วนะครับ แล้วตลาดนั้นกลับเข้าสู่ balancing phase ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น balance area เบื้องต้นนะครับ น่าจะอยู่ระหว่าง 2 วันนี้ ก็คือวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับดาวโจนส์นะครับ เราจะตัด price action ของเมื่อวานออกไปเลย เพราะว่าอย่างที่บอกผู้เล่นหลักในตลาดไม่อยู่ รวมถึง range ก็แคบมากๆด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดวันนี้ออกไป ก็เท่ากับว่า bullish structure ยังอยู่ใน short term time frame นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า buyer ยัง control market อยู่นะครับ ข้อที่ 1 ราคาไม่ควรเบรกลงมาใต้ low นี้ support นี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่ามัน hold อยู่เหนือ initial support ก็จะยิ่งเป็นสัญญาณบอกเราว่า buyer นั้น control market นะครับ แล้วก็โอกาสก็จะสูงที่ราคานั้นจะเบรกขึ้นไปทำ new high ได้ด้วย โดย target ของ buyer นะครับ อยู่ที่ weekly balance high ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นลงมาสู่ support zone นี้แล้ว hold เอาไว้ไม่ได้นะครับ ราคาเบรกลงมาใต้ support zone นี้ ก็จะเท่ากับว่า bullish structure นั้นจบลงแล้ว แล้วตลาดก็จะกลับเข้าสู่ balance phase ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ balance area เบื้องต้นก็น่าจะอยู่ระหว่าง 3 วันนี้ 1 2 3 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ